สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมชื่อเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @toon33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @toon33 นะจ๊ะ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกนะแข่งกันที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพชุด U23 ทุกทีมเลยนะครับเที่ยงคืนตรงนะเกาหลีใต้ดวลกับทีมชาติไทยของเรานะเกาหลีใต้ชนะมา10นัดติดจากทุกรายการล่าสุดส่วนไทยเราเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มสู้กันไม่ได้เลย head to head 3นัดก่อนหน้านี้ที่เจอกันชุด U23 ไทยเราก็แพ้เกาหลีใต้ทั้ง3เกมนะตัวเลขครับเกาหลีใต้วันนี้คิมแตฮยอนจองโฮยอนแล้วก็อานแจจุนส่วนไทยเรานะครับมีวาริชชูทองสิทธาบุญล่าแล้วก็ชิสนุพงษ์โชตินั่นเองนะคู่นี้เนี่ยเกาหลีใต้ U23 บังคับชนะห่าง2ประตูแฟนๆเฮ1แขน3ประตูห่างเฮเต็มๆซึ่งที่นำดูแล้วเราไม่น่ารอดเกาหลีใต้ดีกว่าเราชัดเจนน่าจะยิงถึงด้วย2ลูก3ลูกน่าจะไปไหวครับมองไปที่เกาหลีใต้ U23 ไปต่อกันที่ฟุตบอลเนชั่นแนลลีกใต้ของอังกฤษนะครับตี 2:45 นาทีทอนตันทาวน์ดวลกับชิปเพนแฮมนะครับทอนตันชนะ2เสมอ1แพ้2ชิปเพนแฮมชนะ3แพ้2ฟอร์มไม่ต่างกันเยอะ head to head ก็เท่ากันเลย3นัดก่อนหน้านี้ที่เจอกันชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1ทั้ง2ฝั่งเลยนะตัวเล่นครับทอนตันทาวน์วันนี้คาเมรอนเอเวนแซ็กสมิธแล้วก็นาธาเนลจาวิสส่วนชิปเพนแฮมครับมีเอ็ดวิลเลียมส์ลุคสโป๊กแล้วก็วิลคิงนะคู่นี้ทอนตันทาวน์บังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอ หูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะนำดูแล้วคู่นี้เล่นไปเล่นมาโอกาสแบ่งแต้มมีสูงเลยมองทีเดียวนะครับชิปเพนแฮม ปิดท้ายที่ฟุตบอลเนชั่นแนลลีกของอังกฤษครับตี 2:45 นาทีนะฮาลิแฟกทาวน์ครับดวลกับเชสเตอร์ฟิลด์ฮาลิแฟกชนะ4แพ้1เชสเตอร์ฟิลด์ชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มใกล้เคียงมาก head to head เชสเตอร์ฟิลด์ดีกว่านะครับชนะ3แพ้ฮาลิแฟกไป2จากครั้งล่าสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับเจ้าถิ่นฮาลิแฟกวันนี้ครับไทเลอร์โกลเด้นฟอรองโฮติแล้วก็โรเบิร์ตฮาร์เกอร์ส่วนเชสเตอร์ฟิลด์ทีมเยือนนะครับแอชลีย์พาลเมอร์ทอมเนเลอร์แล้วก็โจควิกลีย์คู่นี้เชสเตอร์ฟิลด์บุกไปบังคับชนะ1ประตูแฟนเฮ1แขนนะ2ประตูห่างเมื่อไหร่นี่เฮกันลั่นๆเลยซึ่งก็ทำดูแล้วเล่นไปเล่นมาบทไปบทมาฮาลิแฟกดีกว่าก็จริงนะฟอร์มหลังแต่เชื่อว่าเชสเตอร์ฟิลด์ที่เป็นจ่าฝูงอยู่วันนี้ไม่น่าพลาดน่าจะเก็บ3แต้มได้อยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่ามองที่นั่นครับเชสเตอร์ฟิลด์ สรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้าค่ำคืนวันพุธแบบนี้นะครับเกาหลีใต้ U23 ชิปเพนแฮมและเชสเตอร์ฟิลด์ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ